คุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติม พระคาถาฉิมพลี นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวัณณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พะลาพะลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พะหูชนา ภะวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวัณณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พะลาพะลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พะหูชนา ภะวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวัณณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พะลาพะลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พะหูชนา ภะวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวัณณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พะลาพะลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พะหูชนา ภะวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวัณณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พะลาพะลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พะหูชนา ภะวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวัณณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พะลาพะลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พะหูชนา ภะวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พะลาพะลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พะหูชนา ภะวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโร สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พะลาพะลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พะหูชนา ภะวันตุเม